ตะกี้เน็ตกาก เรามาเริ่มต้นกันอีกทีหนึ่ง ตอนแรกคิดว่าจะเป็น อี พี เดียวนะ อันนี้ อี พี ที่สอง คิดว่าน่าจะจบที่ อี พี นี้แหละ อันนี้ บ้าเป็นคนต่อนะฮะ ทำไร
ต้องไปอ๋อ
พ่อหนูจัดบ้านใหม่
เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน
ไอ้ย
มันก็หลบไปสิครับกดฉีก
เอ็งไปตั้งอันนู้นใหม่ปะ
โอ้ย
อย่าตามแรก
ไม่ไม่หยิบโทรศัพท์แม่มาหน่อย
เข้าศูนย์เดี๋ยวก็ไลฟ์เดี๋ยวก็รีใหม่
เอ้ยเอ้ยชาร์จอยู่ดึงดิ
เหี้ยสู่สุคติแล้วเนี่ย
แป๊บนึง
ให้ดูอันนี้ก่อนแล้วกัน
เอ้ยอะไรถึงบอกไงให้นั่งกินดีๆเอ็งตั้งเซตหน้าจอคอมหน่อยมาละมาละ
เอาเป็นภาพชัดไหมคนคุยไปก่อน เฮ้ยมีคนเข้ามาแล้วนี่
โอเค โอเค งั้นเรามาต่อกันเลยเนาะ แพดดับไปแล้ว เมื่อกี้เราได้ น้องหุ่นยนต์จิ๋วมา ชัดไหม เปลี่ยนหน้าได้นะ
ทหารฝ่ายกบฏ
อ๋อเหรอ แล้วก็มีหน้าโหดด้วยนะ เอาหน้าไหนดี หน้าธรรมดาตัวหนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็หน้าโหดอีกตัวหนึ่ง อ๋อ เป็นด้านหลัง อ๋อ แต่อันนี้ไม่ ไม่ อันนี้ดูเหมือนหน้าแบบเกร็งๆ วิตกกังวล <laughs> ว่าอินเทอร์เน็ตไม่ดี อ่ะเฮ้ย
รหัส <coughs> รหัสอะไรนะ
ฮะ
รหัส
รหัสอะไรฮะ
กล่องมันอะ
สี่ศูนย์เจ็ดห้าห้า ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็อย่าลืม ใส่กางเกงให้เขานะ ตึ้ง เรียบร้อย ดูเบี้ยวๆนะ และต้องมี ปืนเลเซอร์ หรือเปล่า ใช่ไหม Star Wars ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นปืนเลเซอร์ไหม ตึ้ง อืม เสร็จแล้ว ก็จะเป็น ตัวนี้สองอัน เออ เนี่ย บล็อกอันนี้ไม่เคยเห็น เข้าใจความหมายของลุงนะ ลุงบอก บล็อก ที่ประหลาดประหลาดไม่เห็น ก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็จะเป็น อันนี้ อย่างเงี้ย สองชิ้นนะฮะ อื แล้วก็อันนี้สี่ชิ้น เข้าตรงนี้ สอง สาม ห้า เนี่ย สี่ ก็อันนี้สองอัน เข้าตรงนี้ และตรงนี้ เหมือนจะไม่ได้เปล่าวะ
ผู้ชมสองคนเหรอ
อืม ไม่น่าจะได้นะ เอาใหม่ไหม
ได้ดูก่อน
มาหกแล้ว
อ่ะหกก็ไปต่อ
อันนี้เรากำลังต่อ Star Wars Star Wars นี้ ให้ดูก่อน เนี่ย Star Wars เป็นฝั่งผู้ร้าย ลุงบอกเป็นฝั่งผู้ร้าย ซึ่ง
ฝั่งอิมพีเรียน
เออ ฝั่ง Imperial สำโรง ไม่ใช่ <laughs>
เด็กไม่รู้จักด้วย
อ่า บ้านใครอยู่แถวนั้น อันนี้ลำแรกนี้เราต่อเสร็จแล้วนะคะ อ๋อ มีอยู่ข้างหลัง ลุงชอบตัวนี้มาก ชื่ออะไรนะ
สตอร์มทรูเปอร์
Stormtrooper แล้วสีดำอะ Darth Vader Vader
เออดาร์ธเวเดอร์
อันนี้เป็น Stormtrooper มีสามตัวเลย เท่ไปเลย
นั่งขับเหมือนนั่งหลับเลย
นอน มา อันนี้เราเป็นลำที่สอง ซึ่งจะเป็น ตัวนี้เป็นคนขับ
เอากล่องมาอ่านชื่อกล่องหน่อยดิ
Star Wars Imperial Dropship Ship ไม่ชิดนะ <laughs> Drop Drop Ship วี เอส Rebel Scout Speeder อ่านถูกหรือเปล่า คิดว่าถูกนะ หน่วยลูกเสือ แรงงานเหรอ
เป็นพวกอาสาสมัครพวกอะไรพวกนี้
Rebel อ๋อ ต่อมาก็ จึง บอกว่าอันเนี้ยสี่อัน แล้วก็อันนี้ จิ้มไปทางนี้ จึง ก็ประกอบตรงนี้ อ่ะ อันนี้ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ไว้ ไว้เป็นไอ้นี่ เลเซอร์ แสงเลเซอร์ ตึง แล้วก็ อันนี้ อันนี้ สองชิ้น ฮะ
เหลือกี่ถุงอ่ะ
อีกถุงหนึ่ง เอาไงอะ
เดี๋ยวเน็ตไม่ค่อยโอเค
วันนี้วันหยุดแล้วล่ะ คนอยู่บ้านกันใช้เน็ตกันเยอะ เน็ตก็เลย ไม่ค่อยจะเสถียรเท่าไหร่ แบบนี้ แล้วก็อันนี้
เอ้ย
ฮะ ไม่ เดี๋ยว ไม่ใช่ อ๋อ อันนี้ โอ้ย อันใหม่อีกแล้ว โห ไม่เคยเจอมาก่อน ก็จะเป็นแบบนี้นะ เราก็จะเอามาเสียบกับด้านข้างตรงนี้ ทำแบบนี้สองข้างนะคะ ทำแบบนี้สองข้าง กลับมาข้างนี้ มาทำข้างนี้ด้วยนะ เป็น
ยังไงดีวะเนี่ย
ก็หมดถุงนี้พอ ว่าไงคะ ก็จะใส่อันนี้เข้าไป ตือจื้อ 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 นี่ เท่ผุดๆไปเลยฮะ จึ๊ด ต่อมา อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ จึง แล้วก็ อันนี้อ่ะ ไม่ใช่นะคะ อันนี้ จึง ติดสติกเกอร์ฮะ สติกเกอร์ไปไหน ฮะ
ฝั่งซ้าย ซ้าย อยู่ใน ถาดหลุมเล็กอะ ข้างซ้ายไม่มีหรอ
มันอยู่ข้างนอก
เออ
หมายเลขหนึ่งนะคะ เขาจะมีดัมเบอร์บอกเห็นไหม ตรงกัน
ติดช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวมันจะเบี้ยว ผมเบี้ยวไปหลายอันแล้ว
เบี้ยวก็จะเบียวๆหน่อย อย่างงี้ป่ะ
ช้า
นี่ไงเห็นไหม
ๆเล็งด้วย
แน่คมเป๊ะ
เฮ้ย ใช่เหรอ ทีเดียวเลยเหรอ
แน่นอน ระดับไหนแล้วจ๊ะ ใช่ไหมแม่ ว้าว
เฮ้ย ดูดีนะเนี่ย
แน่นอน แน่นอน อันนี้เราก็จะทำอีกมุมหนึ่งนะคะ เอ๊บ
โอ้ยคุ้มมากเลยนะ
อืม
พันพันนิดนิดเองอะ
เชื่อถือได้ไหม
ได้ครับ
เราก็ติดติ๊กเกอร์นะคะ เรามาดูข้างนี้ว่าจะเป็นอย่างไร
เบี้ยวไหมฮะ
ยังฮะ เป็นไงฮะ ระดับนี้ฮะ
โอ้โห
เป๊ะกว่านี้ไม่มีนะฮะ
เบี้ยว
ถูกไหมเนี่ย ถูกฮะ เบี้ยวที่ไหนเราไม่เบี้ยว เหินไปนิดเดียว ทาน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  ติดกระจกแล้วฮะ
เท่ดีนะเนี่ย
ได้อยู่ ได้อยู่จ้า กรุบกริบกรุบกริบไปเลยฮะ เสร็จแล้วในถุงนี้ ต่อไหมฮะ
แปดสิบหก
ฮะ
แปดสิบหก
ให้จบ
อ๋อ ถุงสุดท้ายแล้วนี่
เคาะแล้วหายเลย <laughs> อย่าตกใจไปว่าป้าเคาะทำไม
กี่นาทีแล้ว
สิบเก้า ก็น่าจะครึ่งชั่วโมง
ตีตีก่อน
ฮะ
ตีก่อน
อ่า เดี๋ยวลุงขอรีนิดนึง เดี๋ยวกลับมา